Diamond นะครับ ยังไม่มีสิทธิ์ของ Friends Flying ที่จะได้โซโล่นะ
ที่จะได้โซโล่
นี่ผมเป็นคนแรกของครู
นี่ผมเป็นคนแรกของครู
Diamond DA สี่สิบ เป็นเครื่องบินที่ผมอยากบินมานานตั้งแต่วันที่มาสมัครเรียนเนี่ยก็บอกครูไปแล้วแหละว่าอยากบินลำนี้นะครับตอนที่ครูเบิ้มมาบอกว่าวันนี้นะครับจะปล่อยให้ผมบินเดี่ยวเครื่อง Diamond DA สี่สิบ ได้เป็นครั้งแรกความรู้สึกตอนนั้นเลยก็คือตื่นเต้นมากๆถึงแม้ว่าผมเองเนี่ยจะบินเดี่ยวเครื่องบินมาแล้วสามรุ่นแต่พอเป็น Diamond DA สี่สิบ เนี่ยความรู้สึกมันก็ตื่นเต้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาครูเบิ้มบอกว่าผมเป็นศิษย์การบินคนแรกของทางสมาคม Friends Flying Club ที่ได้มีโอกาสนำเครื่องบิน Diamond DA สี่สิบ ออกไปบินเดี่ยว
สำหรับ Diamond นะครับยังไม่มีสิทธิ์ของ Friends Flying ที่จะได้โซโล่นะครับ
ผมเป็นคนแรกนี่ผมเป็นคนแรกเหรอครู
คนแรก คนแรกที่จะต้องพิสูจน์ทราบว่าจะได้หรือไม่ได้
โอเค ก็กดดันครับวันนี้
หลังจากที่โซโล่อะไรนะ
ผมโซโล่
อัลฟา
เป็นเทคนัมปีกบน
เทคนัมบาโว
เทคนัมปีกล่าง
แล้วก็ไปเปอร์
อันนั้นเป็นเอ็กโค
ไปเปอร์ก็เหลือ Diamond ที่จะต้องพิสูจน์ทราบว่าจะได้ไหม
โอเคนี่ก็เพิ่งรู้นะฮะว่าผมเป็นศิษย์การบินคนแรกที่จะได้โซโล่เครื่องนี้ในวันนี้นะครับได้นะครับตื่นเต้นเลยวันนี้
ไปเช็คกันไปเช็คกัน
โอเคครับผมตื่นเต้นแน่นอนครับวันนี้เจอกันครับ
ต้องทำให้ดีแล้วครับมีก้าวมาเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้
จะมายืนกดดันที่เปรม
<laughs>
Best Ocean ครับ Hotel Sierra Kilo Alpha India Request line up runway one six ครับ
ผ่านนะครู
สีแดงนะผ่าน
สีแดงนะผ่านครับ land ได้สวยครับครู
ไปแล้วครับผมเป็นครั้งแรกครับที่ผมจะได้โซโล่เจ้า Diamond DA สี่สิบ นะครับผมเป็นลูกศิษย์คนแรกของ Friends Flying Club นะฮะที่จะได้โซโล่เครื่องบินลำนี้นะครับผม
Best Ocean ครับ Hotel Sierra Kilo Alpha India ready for departure from runway one six ครับโอเคครับผมผมจะบินไปที่ Tango Point แล้วครับผม Kilo Alpha India over Tango Point ครับเอ่อ proceed to join left downwind runway one six ครับ Best Ocean Traffic ครับ Hotel Sierra Kilo Alpha India on left downwind runway one six ครับ full stop landing Kilo Alpha India final one six ครับ full stop landing
Bangkok Control India runway one six clear to land.
Runway one six clear to land ครับ Kilo Alpha India
Zero น้องแอร์ five one zero.
กลับมาลงจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าการบินเดี่ยวเครื่อง Diamond DA สี่สิบ ครั้งแรกของผมในวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีเลย ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงาน Friends Flying Club ทุกคนเลยนะครับ ตั้งแต่ทีมช่างซ่อมบำรุงเครื่องบิน ทีมครูการบินทุกคนครูกิตครูเบิ้มครูฝ่ายที่สอนผมจนสามารถนำเครื่องบินลำนี้ออกไปบินเดี่ยวได้และที่สำคัญก็ต้องขอบคุณครูกิตเป็นพิเศษที่อนุญาตให้ผมนำเครื่องบินลำนี้นะครับซึ่งเป็นลำที่ครูรักและก็ห่วงมากเนี่ยออกไปบินเดี่ยวในวันนี้ขอบคุณที่เชื่อมั่นและก็เชื่อใจในลูกศิษย์คนนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ เมื่อกี้เป็นไงบ้างก้าว
land สวยครับ
land สวย
โซโล่เป็นเรื่องธรรมดาแล้วครับผม
ใช่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม yes
โอเคผ่านผ่านไหม